สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกคน
มื้อนี้ตุ๊กก็มานั่งเม้าท์มอยกับพี่น้องอีกแล้วเนาะ เม้าท์มอยซอยตัน นั่งตากหิมะเว้ากับพี่กับน้องเนาะ หนาวเด้พี่น้อง กินกาแฟร้อนๆ กาแฟดำจ้ะ มื้อนี้อากาศสะลึมสะลัว มืดมัว บ่มีแสงพี่น้อง ก็หนาวเย็น อีกเดือนเดียวหิมะก็เบิดแล้วเนาะ ตุ๊กก็นั่งอยู่กับกองหิมะ หนาว เป็นใดอั่นพี่น้องที่ติดตามตุ๊กตาตามไอ้คลิปที่ตุ๊กเฮ็ดเฮ็ดไป ถ้าพี่น้องมีคำไอ้คอมเมนต์ได้เด้อจ้า สิให้ตุ๊กตาอั่น อ่า แก้ไขจั่งใด อ่า ก็มีไอเดียอิหยังที่อิให้ตุ๊กตาเฮ็ด หรือว่าให้ตุ๊กตาถ่ายทำจั่งใด ก็คอมเมนต์ตุ๊กตาได้เด้อจ้ะ เดี๋ยวตุ๊กตาย้ายกล้องอีกจักหน่อยก่อน เพราะว่ารู้สึกว่ากล้องมันต่ำไปเนาะจ้ะ หนาวอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ถ้าแสงแสงทางนี้ก็ไคแหน่ กินกาแฟนำกันเด้อพี่น้อง กาแฟร้อนร้อน ร้อนร้อนเดะนี่ ต้มร้อนร้อนออกมา มากำให้มือมันอุ่นเนาะ อากาศหนาวหนาวจั่งซี้ก็เย็นน้ำมูกน้ำไหล น้ำมูกน้ำตาไหลเนาะจ้ะ เอ่อ แฟนคลับแฟน เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งตุ๊กเนาะ พูดถึงเรื่องที่ตุ๊กเฮ็ดเนาะ ก็ปั๊มปั๊มเปอเปอสเปะสปะ <laughs> จั่งใดก็คอมเมนต์ตุ๊กตามาแหน่ ตุ๊กอยากรู้ว่าตุ๊กตาเฮ็ดคลิปออกไปแล้ว อ่า ก็อยากได้คำชมจากไอ้แฟนคลับแฟน เอฟ ซี เนาะจ้ะว่าสิให้ตุ๊กตาแก้ไขหม้องใด การเว้าการจาแบบใดจั่งซี้นะจ๊ะ ตุ๊กตาอยากรู้ แต่ว่าอันมีคนเข้ามาเบิ่งตุ๊กตา ตุ๊กตาก็ดีใจแล้วเด้อจ้ะ ตุ๊กตาเพิ่งเฮ็ดผ่านไปได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ตอนนี้ปล่อยคลิปลงไปแล้วจ้ะ ปล่อยทุกมื้อจ้ะ ไปถ่ายไว้ก็มาตัดต่อ เฮ็ดงานแล้วก็ตัดต่อ ไอ้ย่างนำทางตรงอันภาพสวยๆวิวสวยๆตุ๊กก็ตัดต่อ แต่ว่าขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ช่วงนี้ตุ๊กตาอันสิบ่มีมือกล้องนะจ๊ะ สิถ่ายไปคนเดียว นั่งอยู่ผู้เดียว อันยากมากที่อีอีหาคนไหนถ่ายรูปให้เนาะ เป็นมือกล้องให้ ตุ๊กตาบ่มีมือกล้องนะ ตุ๊กตาเฮ็ดเอง ก็เลยแบบว่า เออ เวลาแฟนคลับแฟนเอ่อ เอฟ ซี อยากเบิ่งหน้าเนาะ <laughs> ก็เบิ่งตอนนี้ได้เนาะจ้ะว่า เสียงเจ้าๆปานนกขุนทองเว้านะ อันดังออกจมูกเนาะ <laughs> ก็เป็นหน้าจั่งซี้ล่ะจ้ะ หน้าตาจั่งซี้ล่ะ เป็นติ๊งตองบ้าบิ่นก็ชื่อ ชื่อช่องเนาะจ้ะเนาะ ฝากกดไลค์กดติดตาม อ่า กดกระดิ่งให้ตุ๊กตาแหน่เด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้ตุ๊กตาเฮ็ดงานต่อไป อ่า ตุ๊กตาก็สิถ่ายไป เห็นไปเบิ่งไปเรื่อยๆก็หม้องใดดีๆงามๆก็สิเก็บมาฝากตอนพี่ฟ้อนตอนน้องเนาะจ้ะ อ่า แล้วก็พี่ป้าน้าอาที่อยู่เมืองไทยเนาะจ้ะ ที่ อ่า หรือว่าน้องๆนุ่งๆ พี่ป้าน้าอาที่ติดตาม อ่า ช่องตุ๊กตาบ้าบิ่น อยากให้ตุ๊กตาเว้าภาษาภาคกลางบ่ หรือว่าฟังบ่ออกบ่ ก็มีคอมเมนต์กลับมาเด้อจ้ะ ตุ๊กอากะเว้าได้คือกันเนาะ เว้า เว้าอีสานแต่มันสิคล่องกว่าเนาะ เว้าอีสานบ้านเราเนาะ อ่า ก็คิดว่าสิง่ายกว่าจั่งซี้นะ แต่ภาษากลางตุ๊กก็พอเว้าได้อยู่จ้ะ เว้าได้อยู่ ภาษากลาง ภาคกลางตุ๊กก็เว้าได้เนาะจ้ะ กาแฟร้อนร้อน กาแฟดำ กาแฟบ่จ้า <laughs> ตุ๊กก็เป็นบ้าเป็นบอเด้อพี่น้อง มานั่งอั่น มันก็ได้อรรถรสไปอย่างหนึ่งเนาะ เวลาเรานั่งตากหิมะจั่งซี้นะ สีสัน หมายถึงแนะนำบอกว่า อั่น แนะนำคนที่ว่า เวลาเรา ภาพมันเป็นภาพอีหลีเด้อจ้ะ เวลาเราถ่ายออกมามันสิเป็นสีดำกับสีขาว เพราะว่าเต็มไปด้วยสีขาว เวลาถ่ายออก ส่วนมากคนที่ใส่เสื้อผ้าสีดำแม่นบ่ ถ้าเราใส่สีจั่งซี้แจ๊ดแจ๊ดแปลดแปดแปดนี่ ธงชาติไทยเรานะ ใส่ออกไปไกลๆนี่พี่น้อง เหลียวเห็นไกล เหลียวเห็นเด่นเนาะ อ่า อยู่ทางพี้เขาใส่เสื้อผ้าเขามักเรืองสีเนาะ เขาหาซื้อไอ้เรืองสี สีเขียวอ่อน สีชมพูเข้ม สีจั่งซี้นะ ไว้ติดจักรยานหรือว่าติดกับเสื้อไว้ข้างหลังเนาะ เวลาขับรถ รถผ่านใส่สิเป็นสีเรืองแสงออก ว่าป้องกันว่ามองเห็นไกลนะเนาะ อันตุ๊กตาบ่ บ่ใส่เด้อจ้ะ บ่ซื้อมาใส่ดอกอันเรื่องสีเนี่ย ฟัดจั่งซี้เลยอะ สีจั่งซี้เลยอะ เหลียวเหลียวเห็นมานี่โอดโตดเลย โตทองัวทอควายนี่ <laughs> <laughs> มึงเห็นกูอยู่แล้วล่ะมึงขับรถมามึงเห็นกูเพราะว่ากูใส่เยอะ ตัวเบ้อเร่อจั่งซี้นะหมวกอีกต่างหากจั่งซี้นะหรืออาจจะโดนแกล้งเด้ออีห่านี่มาจากเมืองไทยขับรถเฉี่ยวมึงก่อนนะ <laughs> มาแล้วแม่มามาเฉี่ยวตูดเหี่ยวๆข่อยนี่ได้ยังได้ <laughs> เว้าไปก็หัวไปหัวเราะไปผู้เดียวเนาะพี่น้องเนาะอืม บ้าบิ่นสมสมชื่อแล้วจ้ะ ตุ๊กตา บ้าบิ่นนะพี่น้องตุ๊กตา บ้าบิ่น <laughs> อ่าพูดพูดถึงในการใส่ไอ้เสื้อใส่ผ้าเนาะจะว่าเออ ใส่สีเด่นมันก็สิ มองออกมันเด่นนะสวยเวลาเราย่างเข้าไปในเมืองหรือไปย่างเสื้อผ้าเราเด่นเนาะ เสื้อผ้าก็ช่วยได้นะถึงว่าสิเป็นตัวใหญ่หรือว่าเป็นไอ้ทรงแบบว่ากันหิมะเนาะถ้าเราซื้อสีสันมาใส่มันก็ดูแบบสดชื่นมองไปก็สบายตาสดชื่นอ่าตาสวยไป ว่าเราเหลียวไปทางใดมันก็เออมีสีสัน แต่ว่าส่วนมากอยู่นี่ที่ตุกย่าง สีสันสิเป็นของเด็กเนาะคนใหญ่เขาก็สิซื้อสีดำสีหยังใส่ไปจั่งซี้เนาะแต่ตุกมักใส่แบบว่าแหวกค่ะ แหวกแนวไปเลยจ้ะอันนี้ก็ถือห้ามเด้อจ้ะเรื่องหมวกนี่ห้าม สิมาเม้าท์มอยเรื่องหมวกคือกันจ้ะ หมวกใบนี้ก็บ่รู้เป็นหยังใส่มา ไอ้คุณตาบ่ค่อยมักให้ตุกใส่นะจ๊ะเพราะมันเป็นโลโก้ของประเทศไทยแต่ตุกก็ว่าแสดงตัวออกมาว่านี่เราคนไทยนะอันที่เราใส่นี่เนาะ เราไม่ได้แบบว่ามีเราก็แบบว่าชอบ ถักเองค่ะ เฮ็ดกับมือเลยเจ็ดแปดปีมาแล้วล่ะเฮ็ดหมวกใบนี้เนาะ หมวกใบนี้คือมีปัญหาแม่ค้าบ่ขายของให้ ที่สมุทรปราการเมื่อแปดเก้าปีที่แล้วเนาะหมวกใบนี้มีที่มาที่ไป ตุกเปิดร้านเสริมสวยอยู่สมุทรปราการเนาะมันว่างบ่มีลูกค้า <laughs> ตุกก็ได้หมวกใบนี้มานั่งถักค่ะ สิเอาลายใดดีเนาะเพราะว่าคาดหวังไว้ว่าอนาคตสิได้มาใส่อยู่เมืองนอกก็เลยเอาอ๋อเอา ธงชาติไทยนี่แหละดีแล้วเนาะ ก็นั่งถักถักเสร็จแล้วช่วงนั้นเข้าหน้าหนาวพอดีเนาะจ้ะเดือนสิบเอ่อเดือนสิบเอ็ดสิบสองสิเข้าปีใหม่เนาะ ช่วงนั้นไอ้บ้านเรากำลังเกิดการเมืองนั่นเป่านกหวีดเนาะจ้ะ <laughs> เรื่องการเมืองนี่ตุกบ่ยุ่งอยู่แล้วล่ะตุกบ่ได้ใส่ใจว่าฝ่ายใดจั่งซี้นะแต่ว่าตุกน่ะเฮ็ดหมวกสีนี้ขึ้นมาแบบบ่ได้คิดอิหยังบ่ได้ตั้งโตว่าสิฝ่ายใดฝ่ายใดเนาะจ้ะ ในระหว่างนั้นที่เขาไอ้ เป่านกหวีดกันจ้ะ <laughs> ตุกบ่รู้เรื่องอีโหน่อีเหน่หยังเลยจ้ะเฮ็ดงานดึงผมยืดผมตัดผมไปแต่ว่าเวลาว่างถักหมวกเสร็จแล้วใส่ออกข้างนอกพี่น้องคิดว่ามื้อนั้นมันหนาวเนาะ ใส่เสื้อคลุมเสื้อกันหนาวบ้านเราเนาะย่างออกไปซอยไอ้ ซอยหม้องตุกอยู่เนาะจ้ะ <laughs> เขาก็เหลียวเบิ่งตลอดซอยเนาะจ้ะเอ๊ะมื้อตุกก็ลืมไปว่าตุกใส่อั่นธงชาติเนาะ ใส่หมวกธงชาติไปเขาก็เหลียวเบิ่งตุกตั้งแต่ต้นซอยจนหางซอยบัดนี้ตุกเข้าไปซื้อกับข้าวร้านประจำพี่น้อง <laughs> เขาไปซื้อร้านอาหารประจำปกติก็คุยป้าจั่งซั้นป้าจั่งซี้อยู่เดะ อันมื้อนั้นยืนค้ำแอวจังแลงใส่เราเนาะ อัน อันจะซื้ออะไรคะวันเนี้ยคุณนายว่าซั่นถามเราแล้วนะ โอ๊ยเอาน้ำพริกปะปีกับน้ำพริกตาแดงผักลวก กูไม่ขาย <laughs> เอ้าแม่ค้าคือให้แท้ ก็นึกว่าที่แรกนึกว่าเขาหยอกเนาะน่ะ นึกว่าเพิ่นเพิ่นหยอกเนาะ เอ้า ทำไมแม่ค้าวันนี้อารมณ์ไม่ดีล่ะคะ วันนี้กูไม่ขายให้มึงว่าซั่น มึงจะไปซื้อร้านไหนมึงก็ไปซื้อ บัดนี้ตุ๊กตาก็เลยเอ้า พี่หยอกหนูเล่นหรือเปล่า กูไม่ได้หยอกหมวกมึงน่ะกูเอามานี่สิกูจะไปเผาไฟทิ้ง เอ้ามันเกี่ยวกับหยังหมวกข่อยเนาะบาดเนี่ย เอ้า พี่ อันไอ้พวกเป่านกหวีดอะไร <laughs> โอ๊ยตุกก็บ่รู้เรื่องนำเนาะ โอ๊ยไอ้โอ๊ยตุกบ่ได้ใส่แบบนั้นเนาะ ตุกคิดว่าตุกถักแล้ว <laughs> ตุกสิเอามาใส่ที่ต่างประเทศเนาะ เอาไปใส่ช่วงนี้เขากำลังอั่นแบ่งพรรคแบ่งพวกกันพอดี โอ๊ยตายตายเกือบ เกือบเอาตัวเองบ่รอดมื้อนั้นเลยก็เลยบอกว่าโอ๊ยอั่นหนูบ่ได้เกี่ยวกับ <laughs> เรื่องการเมืองเลย พยายามอธิบายมื้อนั้นเนาะ เกือบสิบ่ได้อั่นถ้าเพิ่นบ่ขายให้ก็บ่ซื้ออีหลี แต่เพิ่นก็เลยอธิบายว่าโอ๊ยตุกบ่ได้ตั้งใจเดะนี่ ตุกเฮ็ดแล้วมื้อนี้ก็เลยมันหนาวมื้อนี้ก็เลยใส่พอดี แม่ค้าเลยมึงถ้ามึงทำไมมึงใส่อย่างงี้มา มีหน้าแล้วมาฮอดบ้านแล้วเนาะพี่น้องมาฮอดห้องแล้วค่อยคิด คิดเห็นว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบ <laughs> พี่น้องเอ้ย หมวกใบนี้มาที่มาที่ไปตั้งแต่เริ่มต้นแล้วจ้ะพอมาฮอดพี่เนาะคุณตาก็บอกว่า <laughs> เธออีใส่ไปหยังก็ดอกกระเดียแท้ธงชาติไทยนะ ตอนแรกๆหนูตุ๊กก็มีหมวกใบเดียวเนาะไป <laughs> มาอยู่ปีสองปีก็ได้แต่ธงชาตินี่ มีหมวกใบเดียวนี่จ้ะสัญลักษณ์ไปทางไหนบ่ต้องถามดอกจ้ะเขาเห็นหมวกตุ๊กเขาก็รู้แล้วว่าตุ๊กเป็นคนไทยตุ๊กภูมิใจหม้องนี้ล่ะ <laughs> บ่ต้องอธิบายยากบ่ต้องมาถามยากเนาะจ้ะคนสิคนใดคนเอเชียมาอยู่ทางนี้เนาะถ้าเดี๋ยวเห็นธงชาติจั่งซี้เขาก็รู้แล้วว่าตุ๊กมาจากเมืองไทยเนาะ แต่ว่าตุ๊กนี่สิบ่รู้ว่าเจ้ามาจากเมืองใดนะเวลาตุ๊กเขาไปถามเหมือน อ่าคนเอเชียนำกันเนาะจ้ะตุ๊กตาก็ถามว่า ก็สิใส่ซิกกันเนาะถ้าเป็นคนไทยคือกันคือสิมีรอยยิ้มนะจ๊ะยิ้มทักทายก่อนถามทางนะจ๊ะยิ้มถามทางเปิดไอ้รอยยิ้มฉีกออกก่อน <laughs> ยิ้มออกก่อนถ้าเขายิ้ม กลับมาเฮาก็ค่อยว่าเออคนไทย <laughs> แต่ถ้าเขาหน้าบึ้งกลับมาเฮาก็อีห่า <laughs> คือว่ายิ้มตอบกูแน่ ไอ้บางเที่ยเฮาก็มีมารยาทดีก็เฮาเฮาก็ไปเอ่ยก่อนสวัสดีค่ะคนไทยบ่เขาตอบกลับมาบ่ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์เอ้าอีห่ามึงบ่เป็นคนไทยมึงคือฟังกูออก <laughs> เอ๊ะ กลับมาฮอดบ้านมานั่งคิดนะว่า อ้าว เมื่อกี้นี่กูถามไปนี่หว่าว่าเจ้าเป็นคนไทยบ่ แล้วเขาตอบกลับมาบ่ฉันเป็นคนฟิลิปปินส์ เอ้า เขาคือฟังเราออกทำไมเป็นคนไทย อันบัดนี้มาคิดอีกในแง่ดีเนาะ <laughs> มันในแง่ดีหรือว่าเราถามไทยออกไปก็ฟังบ่รู้เรื่องแต่ว่าเขาเขาโดนคนอื่นถามมาบ่อยๆว่าคนไทยหรือเปล่า คนไทยหรือเปล่า เขาก็เลยฟ้าวตอบว่า no <laughs> ฉันอยู่ฟิฉันประเทศฟิลิปปินส์ เออเอาแล้วไปแบบนั้นเนาะ ถ้าเกิดแบบเขาฟังเราออกก็แสดงว่าเขา เขาก็เป็นคนฟิลิปปินส์เนาะจ้ะ เม้าท์มอยซอยตันพี่น้อง เม้าท์มอยซอยตัน เว้าไปเรื่อยเปื่อยเนาะ มาสนทนาเรื่อยเปื่อยกับตุกมื้อนี้เนาะ แบบว่าเออ ได้เว้าได้หัวกันแน่นี่เนาะ มุกตลกขบขันกับตุกแน่ก็สิ <laughs> หัวเราะหัวเราะไปเนาะจ้ะเนาะ ว่าชีวิตชีวิตของตุกอยู่ทางนี้เนาะ มันเป็นจั่งใด มาเป็นไหน อ่า พูดถึงเนาะหม้องมุมมองมุมมองของคนเรามันแตกต่างกันเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อก็มุมมองในทางที่ดี แยกแยะ อ่า รู้จักแยกแยะว่า อ่า สถานการณ์มันเป็นจั่งใด บางเที่ยเราบ่รู้ตัว เราใส่เข้าไปในสถานการณ์ที่มันกำลังน่า น่า น่าขิวน่าขวนอะไรประมาณนี้ก็อาจสิโดนโลดลูกหลวง ลูกหลง <laughs> แบบบ่รู้ตัวเนาะพี่น้องเนาะ อย่าง อย่างเช่นในกรณีหมวกธงชาติไทยเนาะ เกือบแม่ค้าบ่ขายน้ำพริกให้เนาะนะ <laughs> เว้าไปแล้วก็มีรู้สึกขำ พี่น้องเมีย ไอ้พี่น้องเอ้ย <laughs> ตุกน่ะบางมื้อก็เป็นบ้าๆบอๆเด้อพี่น้อง อยู่ผู้เดียว นั่งผู้เดียว เว้าผู้เดียว บางเที่ยน่ะ อาจมันต้องหาอิหยังเฮ็ด บ่ซั้นแล้วชีวิตเราสิเหมา สิเหงาหงอยเบิดแบบว่าอาลัยอาวรณ์แบบนั่งเบิด อ่า เข้าใจเลยคำว่า อั่น หัวใจละเหี่ยเนาะพี่น้องเนาะ หัวใจละเหี่ย คิดอาลัยอาวรณ์โหยหาแผ่นดินเกิดเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดจั่งใดยามใดค่อยสิได้กลับบ้านน่ะ เท่าซุมื้อนี้เกิดโคโควิดก็เหมือนกับว่าเป็นสงครามเนาะจ้ะ อ่า คักกว่าสงครามอีกพี่น้อง สงครามก็ยังว่าได้ช่วยคนกลับบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ช่วยกลับบ้านบ่ได้วัดบ่ได้กักตุนกักโตเนาะ อันนี้โควิดนี่คักกว่าสงครามเนาะพี่น้องเนาะ มิฉะนั้นแล้วคลิปนี้ใกล้เบิดเวลาเวลาแล้วตุกเม้าท์มอยซอยตัน <laughs> เว้าหลายจนน้ำลายแตกปูดปาดปูดปาดกับพี่กับน้อง <laughs> ตุกจั่งใดพี่น้องอะ อ่า กดไลค์กดกำลังใจหรือว่ากดกระดิ่ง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 ให้ตุกแหน่เด้อจ้ะ <laughs> กดมา กดให้กำลังใจตุกแหน่จักหน่อยนะจ๊ะเนาะ แต่ว่าตั้งแต่หลังจากที่เฮ็ดไปนี่คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าเม้าท์มอยซอยตัน <laughs> เมาน้ำลายกระจายกระจายกระจายน้ำลายแตกกระจาย <laughs> แบบม่วนพี่เดียว ม่วนที่เดียวพี่น้องเสียงดอกเสียงดังข้างนอกบ่มีผู้ใดได้ยินเนาะบ้านมึงก็ปิดประตูบ้านกูก็ปิดประตูบ่มีผู้ใดได้ยินเฮาเนาะพี่น้องเนาะเพื่อนบ้าน เพื่อนบ้านบ่ได้ยินเพื่อนข้างหลังบ้านก็เป็นคนเอ่อคนเฒ่าคนแก่เนาะเพื่อนข้างโน้นก็เป็นเขาบ่ได้ยินตุกดอกว่าตุกเว้าหยังเนาะ <laughs> เฮาเว้าภาษาเฮาเขาฟังเฮาบ่รู้เรื่องเนาะจั่งใดก็ขอให้ แรงกำลังใจให้กำลังใจในตุกให้กำลังใจตุ๊กตาในจักหน่อยเนาะจ้ะเนาะจั่งใดก็ได้ กดไลค์กด ติดตามให้ตุกกดกระดิ่ง อ่า คลิปต่อไปตุ๊กตาก็สิถ้าบ่ได้ออกนอกบ้านหรือว่า อ่าไปทางใดไกลก็ติดตาม คลิปในที่ตุกย่างไปเฮ็ดงานแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะบางมื้อตุกก็สิถ่ายที่เห็นสไลเดอร์มาจากหน้าเขื่อนตุกก็สิเก็บภาพ หรือว่ามุมภาพต่างๆมาฝากแฟนคลับแฟน เอฟ ซี ของตุกเนาะ อ่าจั่งใดมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงมีเงินมีทองหลายๆเนาะจ้ะผู้ใดมีรวยรวยรวยก็ขอให้รวยรวยรวยขึ้นไปสุขภาพร่างกายแข็งแรงตุกคิดฮอดบ้านตุกคิดฮอดพี่น้องตุกคิดฮอดประเทศไทยตุกอยากกลับบ้านเนาะ ตุกก็รอมื้อมื้อใดโควิดสิ ไอ สม่ำเสมอได้เข้าไปง่ายมาง่ายเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้ตุ๊กตาก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะจ้ะหยุด สบายดีเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีกันทุกคนจ้าสวัสดีจ้า ป้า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  กาแฟจ้า